ดีครับ
วันนี้ผมจะมาทำอะไรครับ
วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นใหม่โชว์ยาวนี่
โอ้ ต่อสะพานใช่ไหมครับลูก
ไม่ใช่ครับ
จะทำอะไรครับ
มันเป็นไอ้กระต่อเป็นลูกรถเนี่ย
เป็นรูปรถเหรอ เป็นสะพานรถใช่ไหม
ใช่แล้วมัน
น้องคินล่ะครับ น้องคินทำอะไร
มันได้ช่างน้ำมันไม่ไว้นั่นนะมันมีจระเข้ไม่ได้มีอ่ะ
เออ
มันมีปลามาด้วยเดี๋ยวมันจะตกน้ำตายล่องเลย
เราต้องทำสะพานใช่ไหม เดี๋ยวเราขับรถแล้วมันจะตกน้ำใช่ไหมลูกโอ
มันตกน้ำ ใช่แล้ว
้
เขา
สุดยอด
หานี่เลย
ครับ ลองทำดูสิ โอ
เขาจะมาทำสะพานแบบนี้ได้นะ
้ อ้าว น้องคินก็ช่วยด้วยเนาะ เอาสะพานต่อไปเลย อ่า เก่งมาก แล้วทำยังไงอีกลูก
แล้วเราต่อมันมาลงได้เลย
อืม โอ้ เอารถขับไปเลยใช่ไหม ขับลงไปได้เลยไหม
อุ้ย
โอ้สะพาน
ไม่นะสะพานรถ
สะพานขาดใช่ไหม <laughs> อ้าว ต่อไม่ได้
เราจะไปไหนเหรอคะ
อืม น้องคินต่ออะไรเนี่ย น้องคินเนี่ย พี่ชี่น้องคินเป็นคนต่ออะไรนะลูก
เป็น เป็นมันเป็นคนต่อสะพาน
น้องคินก็เป็นคนต่อสะพานเหรอ ว้าว ทำไมสะพานมันพังอะลูก โอ้โหดูช่าง
ให้จะต่อสะพานลูกอูน
โอ้ จะเอารูปอื่นเหรอ ช่างซ่อมสะพาน โอ้ สุดยอด วันปีใหม่นะคะ เฝ้าลูก เล่นของเล่น นี่ เรียบร้อยยังลูก
ยัง
โอ้ สุดยอด นั่น
แก้อี
อืม นี่คืออะไรเสาใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว
<laughs>